ช่วงวันหยุดหากใครกำลังมองหาสถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพที่เดินทางได้ทั้งรถยนต์และรถไฟอำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะมาแนะนำให้ทุกคนเที่ยวแบบวันเดียวก็สนุกได้ มาตะลุยเที่ยวตะลุยกินเช็คอินที่บ้านโพ ปักหมุดกันที่แรกนะครับก็ต้องมาไหว้พระกันที่วัดหัวเนินวัดเก่าแก่อายุร้อยกว่าปีอยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกงคาดว่าสร้างในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นวัดที่มีความงดงามเงียบสงบ ภายในพระอุโบสถสีขาวมีหลวงพ่อชัยชนะสงครามประดิษฐานเป็นพระประธานพิเศษสำหรับสายมูที่ต้องการจะขอพรเรื่องงานเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวก็สามารถขอพรกันได้ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ นอกจากนี้ภายในวัดจะมีอุทยานหลวงพ่อพระผุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะขอพรพระแก้วมรกตพระพิฆเนศไอ้ไข่นับว่าเป็นวัดที่ห้ามพลาดสำหรับสายมูเมื่อมาเมืองแปดริ้วเลยทีเดียว ที่ต่อมาที่เราจะพาไปเช็คอินก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าบาติกและเส้นลายทองอำเภอบ้านโพหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนริ้วทองตั้งอยู่ที่ตำบลลาดขวางอำเภอบ้านโพที่นี่เขาทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติมาตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าซึ่งแต่ละชิ้นผ่านการทำอย่างพิถีพิถันจากฝีมือของคนในชุมชนที่รวมตัวกันนอกจากจะสวยงามแล้วราคาก็ไม่แพงอีกด้วย และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตัดเย็บประเวศพัฒนาตั้งอยู่ที่ตำบลคลองประเวศอำเภอบ้านโพซึ่งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้เกิดจากการรวมตัวกันของคนในชุมชนทำการผลิตและตัดเย็บหมอนผ้ากันเปื้อนและที่นอนจำหน่ายสวยงามและมีเอกลักษณ์ของชุมชน จุดหมายต่อไปของเราคือไปทานอาหารกลางวันที่ร้านขนมบ้านอุ๋มอยู่ติดกับถนนเส้นฉะเชิงเทราบางปะกงซึ่งใครที่แวะผ่านไปผ่านมาต้องไม่พลาดแวะซื้อของฝากและชิมขนมชิฟฟ่อนเค้กขึ้นชื่อของที่นี่กับเมนูใหม่ล่าสุดชิฟฟ่อนเค้กสายน้ำสามฤดู แรงบันดาลใจจากแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำสายสำคัญ ต้นกำเนิดของความอุดมสมบูรณ์ของผลไม้นานาพันธุ์ที่ให้ความพิเศษและรสชาติต่างจากที่อื่น วัตถุดิบชั้นดีเหล่านี้ ถูกนำมาเป็นส่วนผสมของชิฟฟ่อนเค้ก เนื้อเค้กน้ำตาลสดหอมนุ่ม กับไส้มะพร้าวเนื้อแน่น เพิ่มเติมด้วยความหอมละมุน ด้วยน้ำตาลสดแท้ แต่งแต้มสีสันเพิ่มความสดใสน่ารับประทาน ด้วยสีจากดอกอัญชัน ส่วนด้านหลังจะเป็นร้านโอชิยะราเมง ความพิเศษคือเป็นร้านราเมงเส้นสด ที่ได้สูตรเด็ดมาจากเมืองฮากาตะประเทศญี่ปุ่น เส้นทำสดใหม่ทุกขั้นตอน น้ำซุปก็รสชาติเข้มข้น เคี่ยวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง เมนูเด็ดห้ามพลาด ได้แก่ฮากาตะทงคัตสึราเมง เมนูนี้โดดเด่นด้วยน้ำซุปกระดูกหมู ที่เคี่ยวนานเข้มข้นกลมกล่อม ราเมงขาหมูตุ๋นพริกเผา เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องห้ามพลาด เส้นราเมงเหนียวนุ่ม กินคู่กับขาหมูที่ตุ๋นจนเปื่อย บวกกับน้ำพริกเผาสูตรพิเศษ เป็นเมนูที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวของสไตล์ญี่ปุ่นไทยและจีน ร้านตกแต่งแบบน่ารักน่ารักให้ฟีลแบบประเทศญี่ปุ่น และอีกที่ที่พลาดไม่ได้กับสายคาเฟ่สุดชิล ร้านนาวาเฮาส์คาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารัก ติดริมแม่น้ำบางปะกง ร้านตกแต่งโทนสีขาวโปร่งๆ มีโซนที่นั่งเป็นเรือนกระจก ด้านนอกร้านก็มีที่นั่งรับลมริมแม่น้ำ บรรยากาศสุดชิล มีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเมนู ทานขนมเพลินๆ พร้อมมีมุมถ่ายรูปสวยๆสุดปัง ให้เราได้เช็คอินกันอีกด้วย และจุดเช็คอินสุดท้ายก่อนเดินทางกลับ ขอชวนไปคาเฟ่และร้านขนมของฝากที่ดีไซน์สวยเก๋เหมือนทั้งจีน เกาหลีและญี่ปุ่น ร้านของฝากตั้งเส้งจั๊ว สาขาแสนภูดาษ ร้านนี้จะเปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าของทุกวัน จากลานจอดรถก็เริ่มถ่ายรูปได้ตั้งแต่ประตูทางเข้าขนาดใหญ่ที่ใช้ไม้มาตกแต่ง โดยซุ้มประตูใช้กระเบื้องสีดำตกแต่งแบบจีน มีรูปปั้นสิงห์คู่ขนาดใหญ่ ตั้งคอยปกปักรักษา ถัดจากซุ้มประตูเป็นสนามหญ้าสีเขียวขนาดใหญ่ กว้างเท่าตัวอาคาร ด้านซ้ายจะเป็นอาคารใช้จัดกิจกรรมตรงกลางเป็นโซนร้านขายขนมของฝากขนาดใหญ่ ส่วนด้านขวาจะเป็นคาเฟ่ ชอบแบบไหน แวะซื้อแวะชิมกันได้ รับรองว่าได้ของฝากกลับบ้านไปอย่างแน่นอน ใครที่กำลังมองหาสถานที่เที่ยวแบบ One Day Trip ที่ไม่ไกลก็สามารถเดินทางมาได้ที่อำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทราเรียกว่าวันเดียวครบจบทั้งชิมและช็อปแน่นอน